สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คือให้คีโมวันที่2เมื่อวานให้ที่โรงพยาบาลไปแบบหยดสองตัวยาก็คือ3 ชั่วโมงนะคะ แล้วทีนี้คุณหมอก็ให้แบบนี้แบบปั๊ม 24 ชั่วโมงปั๊ม แล้วก็คือให้กลับมาที่บ้าน แล้วก็ให้กลับไปโรงพยาบาลวันนี้ เพื่อที่จะไปถอดออก ก็นี่ก็ใกล้จะหมดแล้วก็คือเวลาที่นัดหมอไว้ก็คือบ่าย นัดคุณพยาบาลไว้คือบ่าย 2 โมง แต่ที่เราจะต้องไปเอาออก นี่มันก็ใกล้จะบ่าย 2 โมงแล้ว <laughs> แต่พอดีว่าเรารู้สึกเวียนหัวนิดหน่อยก็เลยแบบอาบน้ำอะไรเสร็จแล้วก็ไปนอนต่อประมาณ 10 นาทีอะแล้วก็เนี่ยตอนนี้ก็คือกำลังขับรถจะไปโรงพยาบาลละเพื่อที่จะไปเอาออก เมื่อวานนี้ side effect ไม่มีก็คือค่อนข้างที่จะชิลมาก แต่ว่าวันนี้มันจะแบบเวียนหัว แล้วก็มันจะแบบมีถ่ายเยอะ ก็จะทำให้เหนื่อยนิดนึง แล้วก็เวียนหัว มันจะคลื่นไส้อาเจียน แต่ว่าคุณหมอก็คือให้ยามาบรรเทาอาการนะ ก็คือพอไหว ยังพอไหวอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวดูหลังจากนี้อาการจะเป็นยังไงต่อไปก็จะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งตอนนี้ก็จะถึงโรงพยาบาลแล้วนะ เพราะว่าจริงๆข้างในโรงพยาบาลเนี่ยเขาไม่ให้เอากล้อง คือไม่ให้ถ่ายรูปหรือว่าวิดีโออะไรทั้งนั้นเลย ก็เราจะถ่ายไม่ได้ค่ะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงว่าอาการของวันพรุ่งนี้เป็นยังไงนะมันจะดีขึ้นจากกว่าวันนี้หรือว่าอาการมันจะแย่กว่าวันนี้ มันจะท้องเสียกว่าวันนี้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยพรุ่งนี้จะมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงไปกันนะคะถึงโรงพยาบาลแล้ว